สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกำลังใจสู่ความสำเร็จครูเก่งสายสวรรค์มาแล้วค่ะ มาพร้อมส่งต่อบอกรักให้พลังงานรักพลังงานใจดีๆกัน ตั้งแต่ยามเช้าที่คุณได้ตื่นลืมตาขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้ครูเก่งมา 10 โมงครึ่งนะคะ 10 โมงครึ่งพอดีไม่ได้อยู่ที่บ้านที่จังหวัดชลบุรีแล้วตอนนี้อยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ พอดีมาดูหลานๆแข่งฟุตบอลกันนะคะ ก็มาร่วมสนุกสนานกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอพลเลยอากาศ 32 องศานะคะเนาะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะเนาะไม่ว่าร้อนอะไรก็อย่าร้อนใจตามกันแล้วกันนะคะ บ้านนี้มาพูดถึงเรื่องอะไรกำลังใจค่ะเนาะข้างหลังกันไงคะมีภาพท้องนาแล้วก็มีภาพน้องวัวกำลังนอนพักผ่อนอยู่นะคะเนาะเอาบรรยากาศธรรมชาติมาแบ่งปันกัน แดดร้อนมากๆเลยค่ะ 32 องศานะคะ บ้านนี้แต่ไม่หยุดมาส่งกำลังใจกันนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็ส่งต่อเรื่องราวของพลังงานดีกันได้ ส่งต่อเรื่องราวของกำลังใจกันได้ วันนี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านง่ายผ่านสบายแน่นอน ถ้ากำลังใจคุณมีนะคะเนาะถ้าเรื่องราวของการให้กำลังใจวันนี้ ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่จำเป็นครูเก่งเชื่อเสมอนี่แหละค่ะสิ่งที่หล่อเลี้ยงให้สุขภาพให้ร่างกายของเราไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านเลยให้ผ่านสบายทำอะไรก็ผ่านง่ายๆ ผ่านแบบสบายๆนะคะเนาะ ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน 32 องศาค่ะที่นี่ตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ สภาพอากาศที่ไหนเป็นยังไงบ้างร้อนไหมนะคะเนาะครูเก่งเอาท้องนา <laughs> เอาท้องนามาให้ชมนะคะ ข้างหลังท้องนามาให้ชมกันนะคะเนาะเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ไม่หยุดที่จะมาส่งกำลังใจกันแน่นอนนะคะ เอาบรรยากาศข้างหลังถือว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะคะเนาะอยู่ท่ามกลางแสงแดดมากๆ พระอาทิตย์จ้ามากๆนะคะเนาะโอ้พระอาทิตย์ตอนนี้นะคะกำลังส่งพลังงานของความอบอุ่นมาให้ครูเก่งนะคะเนาะสวัสดีค่ะทักทายค่ะ คุณทวัชชัยใช่ไหมถ้าครูเก่งจำไม่ผิดจำโปรไฟล์ได้ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาทักทายไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็ทักทายกันได้นะคะเนาะใช่ไหมขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันด้วย ไม่แชร์ไม่ว่ากันไม่แชร์ไม่เป็นไรนะคะเนาะครูเก่งก็ถือว่านะคะ ตรงนี้บ้านนี้ก็มาพูดถึงเรื่องพลังงานดีๆ พลังงานบวกเรื่องราวของกำลังใจเรื่องราวของพลังงานใจกันภาพชัดเสียงชัดไหมคะเนาะครูเก่งอยู่ที่นี่ครูเก่งไม่สามารถรู้ได้เลยว่า คลื่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงนะคะ สามารถส่งต่อสามารถบอกรักสามารถขอบคุณคุณได้แบบ 100% ไหมก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูเก่งขออนุญาตดูอีกเครื่องนึงว่ามันชัดไหมก็แล้วกัน เอาเป็นว่าขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะคะเนาะโอ้โหนะคะ แดด
แชร์ไม่เป็นไรนะคะเนาะครูเก่งก็ถือว่า
จ้ามากๆนะคะเนาะโอ้โหแดดจริงๆ
นะคะตรงนี้บ้านนี้ก็มา
สวัสดีค่ะครูนิ้งนะคะเนาะครูเก่งอยู่ที่บ้านนะคะ มาที่บ้านมาเยี่ยมคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เอาบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนามาให้ชมกันธรรมชาติสวยๆวิวสวยๆกันละกันถือว่าสวยละกันค่ะมองว่าเป็นสิ่งที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างสถานที่ที่คุณไป ไม่ว่าคุณอยู่ในพลังงานบวกอยู่ที่ไหนมันก็ดีหมดเลยค่ะเนาะปรับเป็นพลังงานดี ปรับเป็นเรื่องงานดีๆได้หมดเลย เรื่องการทำดีๆหมดได้หมดเลยนะคะเนาะ ขณะนี้ตอนนี้นะคะเนาะอากาศที่นี่ค่ะ 32 องศา ย้ำค่ะ 32 องศาพระอาทิตย์รักครูเก่งมากๆนะคะอยากให้ครูเก่งอบอุ่นอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็อบอุ่นอบอุ่นหัวใจนะคะแต่เรื่องราวของกำลังใจเราไม่ขาดส่งกันค่ะเนาะเรามีส่งต่อเรามีบอกรักเรามีขอโทษเรามีขอบคุณให้กับทุกๆคนอยู่แล้วเพราะวันนี้เราไม่ใช้ชีวิตแบบติดค้างกันนะคะเนาะข้างหลังเป็นน้องวัวเห็นไหมคะเนาะมานั่งเป็นเพื่อนครูเก่งเห็นไหมคะเนาะไปที่ไหนก็มีเพื่อนนะคะเนาะครูเก่งเนี่ยไม่มีเวลาเหงาค่ะไม่มีเวลาอารมณ์ที่จะมาเศร้าเน่านอนค่ะเนาะมีแต่เวลาคำว่าไปต่อมีแต่เวลาหาความสุขได้กับปัจจุบันมีแต่คำว่าหาความสุขได้อยู่กับณขณะนี้นะคะเนาะไปที่ไหนก็เบาใจไปที่ไหนก็ผ่านง่ายผ่านสบายนะคะทุกคนวันนี้วันโชคดีของเรานะคะเนาะวันนี้เราได้ไปต่อโชคดีเหลือเกินค่ะวันนี้โชคดีเหลือเกินที่เรายังมีลมหายใจที่เราเปิดมาเจอกันสายหูสายตาของเรานะคะยังเจอกันปากของเรายังพร่ำพรรณนาถึงแต่เรื่องดีๆถึงเรื่องที่คุณต้องการอยากให้เกิดขึ้นวันนี้อยู่นี่แหละค่ะเรื่องโชคดีมันได้เกิดขึ้นแล้วนะคะวันนี้ปากของเรากินพริกกินเกลือนะคะจะพูดอะไรจะทำอะไรทั้งทีก็ขอให้นะคะเนาะกล้าสื่อสารกล้าพูดออกไปตรงๆในสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นเท่านั้นนะคะเนาะกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำค่ะรักตัวเองต้องกล้าแล้วนะคะเนาะอยากได้เงินบอกว่าอยากได้เงินค่ะอยากได้ความรักบอกว่าอยากได้ความรักอยากสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็บอกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเนาะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วกับเราครูเก่งบอกไว้เลยมันดีหมดมันคือครูมันคือบทเรียนค่ะเนาะไม่ว่าเรื่องนั้นหรือเรื่องนั้นที่คุณคิดว่าคุณจะผ่านไปไม่ได้เรื่องนั้นมาทำให้คุณโตขึ้นค่ะปัญหานั้นมาทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นปัญหานั้นมาทำให้คุณแข็งแรงมากขึ้นนะคะวันนี้จงขอบคุณทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราคนไม่เคยเจอปัญหาก็คือคนที่ไม่คิดจะลงมือทำอะไรเลยแต่การที่วันนี้นะคะเนาะเชื่อมั่นเชื่อใจมั่นหน้ามั่นโหนกในตัวเองนะคะการที่คุณลุยคุณลงมือทำอะไรเวลาเจอแรงกระทบเจอเสียงกระทบให้คุณเชื่อถือเชื่อใจเลยค่ะว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่เก่งว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่พัฒนาตัวเองรักการเรียนรู้รักการคิดรักการพูดรักการทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะเนาะวันนี้ครูเก่งมา confirm คุณเลยว่าคุณเป็นได้คุณทำได้ไม่ว่าคุณอยากทำอะไรไม่ว่าคุณอยากเป็นอะไรเราไม่อนุญาตให้ใครหน้าไหนมาดูถูกเราค่ะวันนี้เราอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จเท่านั้นเราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเท่านั้นเราอนุญาตให้ตัวเราเองนี่แหละค่ะเนาะเดินทางบนเส้นทางที่เราเลือกอย่างมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจแบบ 100% เลยค่ะ กำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอค่ะใครไม่ให้กำลังใจคุณบ้านนี้ให้กำลังใจคุณค่ะใครไม่บอกรักคุณบ้านนี้บอกรักคุณค่ะใครไม่ confirm ความสำเร็จให้คุณครูเก่งนั่ง confirm ความสำเร็จให้คุณอยู่ตรงนี้ค่ะวันนี้จริงๆนะคะเนาะครูเก่งคิดว่านะคะการที่เราจะ confirm การที่เราจะให้กำลังใจการที่เราจะบอกรักตัวเองนี่แหละค่ะมาอันดับหนึ่งเลยขออย่างเดียวค่ะคุณอย่าว่าตัวเองขออย่างเดียวค่ะคุณอย่าดูถูกตัวเองคุณอย่านั่งกล่าวโทษตัวเองค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างที่ครูเก่งบอกมันดีหมดเลยมันคือครูมันคือบทเรียนมันคือสิ่งที่มาวัดว่าวันนี้คุณจะเป็นถ่านหรือคุณจะเป็นเพชรนั่นเองวันนี้เราเป็นเพชรค่ะเนาะ คิดเลยค่ะคิดไปพร้อมกันหรือสะดวกเขียนก็ได้ฉันคือเพชรหรือคิดก็ได้ฉันคือเพชรเม็ดงามค่ะโลกใบนี้ต้องการคนอย่างฉันโลกใบนี้ต้องการคนที่คิดบวกโลกใบนี้ต้องการคนดีอย่างพวกเราค่ะโลกใบนี้ต้องการคนที่ให้พลังงานดีกันทุกๆวันทุกๆวันเลยย้ำค่ะทุกๆวันเลยครูเก่งมาให้พลังงานนี้ถ้าวันไหนครูเก่งไม่ได้มานั่งไลฟ์นั่งแบ่งปันก็ถือซะว่าวันนั้นครูเก่งอาจจะสลบสลายหรือว่าป่วยมานั่นแหละนะคะเนาะแต่ถ้าครูเก่งยังสุขภาพดียังแข็งแรงอยู่แต่อาจจะ fix เวลาไม่ได้กับเวลาที่มาที่บ้านนะคะเนาะมันเหมือนกับว่ากิจกรรมหลายๆอย่างที่เราอยากทำกับครอบครัวมันมีเยอะเยอะซะจนบางทีนะคะเนาะครูเก่งต้องเจียดเวลาต้องหาเวลามาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านแต่มาแน่นอนครูเก่งไม่อยากทิ้งบ้านตัวเองไปไหนนะคะเนาะไม่อยากทิ้งที่ว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญไม่อยากทิ้งไปไหนค่ะอยากมาส่งต่อให้ทุกๆคนนะคะเนาะเหนือสิ่งอื่นใดคุณอย่าลืมรักตัวเองค่ะกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือมาจากตัวเราเองนะคะเนาะไม่ได้มาจากใครเลยไม่ว่าคนนั้นคนนี้จะมาพูดอะไรให้กับคุณแต่สิ่งที่คุณนะคะถ้าคนนั้นมาบอกว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดีถ้าคุณไม่เลือกมันก็ไม่มีผลค่ะเนาะแต่เหนือสิ่งใดก็คือสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เรานี่แหละค่ะจะ confirm ความสำเร็จของตัวเองสิ่งที่คุณมั่นหน้ามั่นโหนกว่าฉันทำได้คนอื่นทำได้ตัวฉันก็ทำได้นะคะไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ค่ะเนาะที่คุณทำไม่ได้ครูเก่งเองก็เหมือนกันค่ะต้องอาศัยการฝึกการขัดเกลาต้องอาศัยการแข่งขันกับตัวเองย้ำค่ะแข่งขันกับตัวเองไม่ได้แข่งกับใครนะคะเนาะวันนี้แข่งกับตัวเองแม้กระทั่งความคิดยังกลัวตัวเองนี่เลยค่ะที่จะคิดลบครูเก่งไม่ได้กลัวใครเลยนะคะเนาะจริงๆกลัวตัวเองมากๆกลัวตัวเองที่จะท้อก่อนตัวเองที่จะเลิกทำกลัวตัวเองที่จะคิดลบกลัวตัวเองที่จะไหลไปอยู่ในอารมณ์ขุ่นมัวไม่ได้กลัวใครเลยค่ะไม่ได้กลัวคุณเลยนะคะเนาะจริงๆครูเก่งกลัวตัวเองครูเก่งแข่งขันกับตัวเองเอานานะยังไงนะคะเราพูดอะไรเราส่งพลังงานไหนออกไปแล้วเราต้องทำให้ได้นะคะถ้าวันหนึ่งนะคะเราแบบนะมันไปไม่ได้จริงๆก็จงเป็นคนที่ให้อภัยให้เก่งค่ะอภัยให้กับตัวเองนะคะแต่สิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเลือกแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่นะวันนี้มันไม่ใช่ทางของคุณมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะเนาะคุณขานะอย่าไปนั่งนึกดาวน์โหลดถึงภาพที่คุณไม่ต้องการเลยค่ะเนาะวันนี้มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการหนทางแม้ยาวไกลเดินมันต่อไปค่ะยังไงคุณก็ถึงแน่นอนนะคะเนาะครูเก่งนี่เหมือนกับว่า ตามสู้กับแสงแดดแบบสุดๆเลยนะคะครูเก่งนะคะเหมือนแสบตามากๆเลยนะคะเพราะแดดมันแรงมากๆที่นี่ที่ขอนแก่นนะคะตอนนี้ครูเก่งอยู่ที่ขอนแก่นนะคะเดี๋ยวสักพักนึงพอหลานๆนะคะเดี๋ยวถ้าครูเก่งเข้าไปในสนามพอดีครูเก่งมาส่งหลานแข่งกีฬานะคะมันมีงานแข่งขันกีฬาที่ขอนแก่นจริงๆบ้านครูเก่งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะเนาะพอดีมาส่งหลานถ้าส่งหลานเสร็จครูเก่งอาจจะช่วงบ่ายจะเดินทางกลับแล้วค่ะเนาะพอพี่สาวครูเก่งขับรถไม่เป็นนะคะขับรถไม่เป็นต้องอาศัยนะครูเก่งมาส่งหน่อยไหนๆก็มาแล้วนะคะเนาะมาส่งหลานแข่งขันเตะฟุตบอลหน่อยเดี๋ยวสักพักนึงครูเก่งจะเข้าไปร่วมเชียร์นะคะหลานตัวเองหลานแท้ๆนะคะลูกพี่สาวแข่งขันกีฬากันนะคะถ้าครูเก่งมีโอกาสมีเวลาถ้าไม่ร้อนจนเกินไปหรือเข้าไปในสนามแล้วไปดูบรรยากาศแล้วนะมันน่าเก็บภาพเดี๋ยวเก็บภาพไปฝากถ้ามีบรรยากาศสวยๆเอาแบ่งปันกันนะคะเนาะอะไรก็ตามค่ะนี่แหละค่ะความรวยที่แท้จริงหัวใจของการเป็นผู้ให้ รักการแบ่งปันนี่แหละค่ะเนาะเขาเรียกว่าความรวยคุณเคยเห็นไหมคะบางคนรวยเงินรวยทองรวยซะเปล่าแต่ไม่รู้จักการให้แต่ไม่รู้จักการแบ่งปันก็มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเนาะสวัสดีค่ะคุณสุมนทาทักทายกันนะคะเนาะขอบคุณสำหรับคำทักทายนะคะขอบคุณสำหรับการรักตัวเองนะคะขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะเนาะไม่ว่าคุณจะอวยพรมาทางช่องทางไหนหรือแม้กระทั่งอวยพรตัวเองครูเก่งก็ขอบคุณคุณแสดงว่าคุณรักตัวเองมากๆนะคะครูเก่งก็อวยพรคุณเหมือนกับที่แบบครูเก่งอวยพรให้ตัวเองเลยวันนี้โชคดีวันนี้ดวงดีวันนี้เงินเข้าวันนี้คุณหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองวันนี้ออเดอร์เข้าทำอะไรขอให้ได้เงินไม่ทำอะไรก็ขอให้มีเงินเข้าอยู่นั่นเองขอให้มีผู้ใหญ่ใจดีโอนเงินมาให้คุณนะคะเราขอให้มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเราพ่อเก่าแม่เก่าเรานี่แหละนะคะเวลาเปิดมาเจอกันหรือเปิดผ่านช่องทางไหนถ้ามาเจอคุณมาเจอเรานะคะถูกต้องถูกชะตากันก็ยินดีให้กับตัวเองนะคะเปิดอ้าแขนรับเงินโชคลาภฟ้าประทานเงินฟรีทุกทิศทางให้เข้ามาให้หลั่งไหลเข้ามาเลยนะคะเนาะวันนี้โชว์หน้าโชว์ตานะคะทำกิจกรรมดีๆค่ะเพื่อโลกใบนี้เดี๋ยวโลกใบนี้ส่งสิ่งดีๆตอบแทนเรามาแน่นอนนะคะเนาะเชื่อในผลบุญผลกรรมค่ะสิ่งที่คุณทำอยู่ถ้าคุณทำกรรมดีคุณไม่ต้องห่วงตัวเองค่ะคุณไปที่ไหนคุณก็รอดทุกสถานการณ์คุณทำอะไรก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะคุณจะทำอะไรก็มีผู้ใหญ่ใจดีพร้อมช่วยเหลือพร้อมช้อนรับคุณค่ะเนาะวันนี้ถ้าคุณทำกรรมดีนี่แหละค่ะสิ่งที่จะส่งต่อหรือว่าส่งผลให้เราเจริญงอกงามเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองงอกงามออกดอกออกผลเป็นร่มโพร่มไทรให้กับผู้คนนะคะเนาะวันนี้เราร่วมเส้นทางนี้ไปด้วยกันแล้วนะคะถือว่าทุกท่านอยู่กับครูเก่งนี่เราเดินทางร่วมกันมาแล้วนะคะร่วมที่จะแบบเป็นรักการให้รักการแบ่งปันรักการทำคุณงามความดีเชื่อเรื่องผลบุญผลกรรมรักการทำบุญทำกรรมนะคะเนาะรับการทำบุญเอาเป็นว่าทำบุญทำกรรมก็ขอให้เป็นกรรมดีนะคะเนาะสิ่งนี้แหละจะทำให้เราอยู่ยงคงกระพันฟังฟันแทงไม่เข้านะคะความดีที่เราทำนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เราเสียงดังทำให้เรากล้าที่จะมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจเชื่อถือเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเป็นนะคะเดี๋ยววันนี้ครูเก่งนะคะน้องไม่ได้อยู่กับทุกคนนานนะคะเอาเป็นว่าครูเก่งถือว่าครูเก่งไม่อยากผิดคำพูดก็แล้วกันว่าบ้านนี้ไม่ขาดส่งกำลังใจมีคำพูดดีๆมี keyword ดีๆมีพลังงานดีๆมาส่งต่อมามอบให้คุณแน่นอนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแต่ครูเก่งอาจจะ fix เวลาไม่ได้นะคะแต่ยังไงครูเก่งมาให้กำลังใจคุณแน่นอนครูเก่งไม่ทิ้งคุณครูเก่งไม่ทิ้งบ้านตัวเองไปไหนแน่นอนนะคะอยากมาแต่ให้กำลังใจให้แต่พลังงานดีนะคะคิดดีคิดบวกเข้าไว้นะคะเนาะอะไรที่คุณคิดไม่ได้คิดไม่ออกรู้สึกว่ามันตื้อมันตันไปหมดนะคะก็ลองฝึกค่ะฝึกขอบคุณดูแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีจริงๆค่ะเนาะขอบคุณร่างกายของคุณที่ยังแข็งแรงอยู่วันนี้ขอบคุณดวงตาของคุณที่มันยังมองเห็นกันชัดเจนขอบคุณปากของคุณที่ได้พูดแต่เรื่องราวดีๆนะคะเนาะขอบคุณแขนขาของเราที่ยังแข็งแรงที่ยังสามารถพาเราไปนู่นไปนี่เดินเหินได้สะดวกสบายนะคะเนาะคุณจะเห็นถึงความเหลือเฟือของคุณทันทีถ้าคุณพูดขอบคุณแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ต่อหน้าแม้กระทั่งมือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มันชัดเจน ส่งต่อแบ่งปันบอกรักให้คุณอยู่ณตอนนี้ต้องขอบคุณ Facebook นะคะเนาะแม้เราจะไปอยู่ที่ไหนอยู่พื้นที่ไหนเราก็สามารถบอกรักกันได้เราก็สามารถขอโทษกันได้เราก็สามารถให้อภัยกันได้ใช่ไหมคะเนาะวันนี้ไม่ใช้ชีวิตแบบติดค้างนะคะทุกคนถ้าวันนี้คิดว่าตัวเองไม่กล้าทำอะไรลองคิดว่าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายของเราแล้วนะที่เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้คุณจะกล้าทำมากขึ้นคุณจะมั่นใจในตัวเองในการที่คุณวันนี้คุณลองดูค่ะว่าอันไหนที่คุณไม่กล้าทำรักยังไม่บอกรักใครคุณยังไม่กล้าบอกรักเขาเลยนะคะเนาะเอาเป็นว่าทำเหมือนให้กับเป็นวินาทีสุดท้ายเป็นวันสุดท้ายของการใช้ชีวิตแล้วกันแล้วคุณจะกล้ามากขึ้นครูเก่งถึงได้มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจอยู่ตรงนี้นะคะคุณเชื่อไหมระหว่างทางที่ครูเก่งเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีมาที่จังหวัดมหาสารคามครูเก่งผ่าน เห็นมองเห็นนะคะเนาะสายตาของครูเก่งเนี่ยมองเห็นอุบัติเหตุข้างทางเยอะมากๆครูเก่งบอกไว้เลยไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะคุณขานี่แหละความเป็นความตายครูเก่งถึงได้บอกว่ามันไม่เข้าใครออกใครไม่เข้าใครออกใครเลยค่ะการที่คุณนั่งอยู่บนรถเนี่ยเท่ากับว่าคุณก้าวขาหนึ่งมันอยู่ในนรกหรืออยู่บนสวรรค์แล้วครูเก่งบอกไว้เลยนะคะเนาะเมื่อวานนี้ไม่เขามาชนเราเราก็ไปชนเขาจริงๆเมื่อวานนี้ครูเก่งแบบโอ้โหหวาดเสียวมากๆเลยช่วงระหว่างทางโค้งค้นก่อนนะทั้งที่แบบ เส้นทึบน่ะใครที่ผ่านการสอบผ่านการทำใบขับขี่มาเขาจะ เวลาที่เราอยู่บนรถน่ะนะคะเนาะไม่เขามาชนเรา เราก็ไปชนเขาจริงๆนะคะเมื่อวานนี้ครูเก่งนะคะเนาะขับรถขณะที่แซงทางโค้งนะคะเนาะคนอื่นนะเขาแซงนะคะเวลาสวนเลนมาคุณเชื่อไหมนะคะเนาะครูเก่งก็วิ่งในเลนปกติแต่คนที่แบบแซงมากขึ้นนะคะเนาะนั่นแหละมันก็เลยทำให้ครูเก่งแบบระแวดระวังกับความเป็นความตายครูเก่งถึงได้บอกพอเราขึ้นรถมาเขาไม่ชนเราเราก็ชนเขานะคะนั่นแหละครูเก่งถึงได้บอกให้ทุกคนอย่าประมาทกับลมหายใจนะคะไม่อยากให้ทุกคนประมาทกับลมหายใจเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประมาทกับลมหายใจเรื่องอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะเนาะ เจน เดี๋ยวขออนุญาตพี่ไลฟ์สดอยู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะครูเก่งจริงๆแล้วตั้งใจจะจบไลฟ์ พี่ไลฟ์สดอยู่ นะคะนั่นแหละเดี๋ยวขออนุญาตตอบไลฟ์แป๊บหนึ่งพอดีตอบไลฟ์เขานะคะน้องเขาโทรเข้ามานะคะเนาะเนี่ยถ้าครูเก่งไลฟ์สายปุ๊บเนี่ยจะมีสายเข้าอยู่ตลอดเวลาเลยงงมากๆเลยนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นออเดอร์หรือว่าเข้ามาทางไหนก็ตามนั่นแหละนะคะเนาะโอเคนะคะเนาะเดี๋ยวครูเก่งขออนุญาตนะคะไม่ได้ส่งกำลังใจนานเป็นชั่วโมงเหมือนกับที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีที่อยู่ชลบุรีนะคะเนาะแต่ถ้าวันไหนมีเวลานะคะเดี๋ยวมาส่งต่อแน่นอนนะคะเดี๋ยวหลานครูเก่งประมาณเนี่ยน่าจะลงแล้วเขาบอกว่าลงสนาม 10:30 น.เดี๋ยวครูเก่งขออนุญาตนะคะไปเป็นกองเชียร์ให้หลานก่อนนะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะหลานครูเก่งก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันเดี๋ยวครูเก่งไปส่งกำลังใจให้หลานๆก่อนก็แล้วกันนะคะดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะเห็นบรรยากาศข้างหลังไหมคะธรรมชาติล้วนๆเลยแต่ร้อนนิดหน่อยนะคะ32องศาโอ้โหนะคะเนาะอยากชมบรรยากาศรอบๆไหมคะอยากชมบรรยากาศรอบๆท้องนาไหมนะคะเนาะ <laughs> ครูเก่งให้ชมนิดนึงดีไหมหรือว่าไม่มีใครอยากดู <laughs> อยากชมนะคะโอ้ตกใจหน้าครูเก่งไหมเนี่ยนะคะเนาะครูเก่งหันมาตรงนี้นะคะเนาะหน้าครูเก่งเดี๋ยวครูเก่งขออนุญาตนะคะเนาะกลับกล้องนิดนึงก็แล้วกันนะคะเนาะเอ๊ะกล้องมันแสงมันเข้าตาครูเก่งมองไม่เห็นเลยถ้าใครยังอยู่กับครูเก่งอย่าเพิ่งตกใจหน้าครูเก่งนะ <laughs> คะเนาะเอาเป็นว่านะคะเนาะครูเก่งมองไม่เห็นเลยเพราะว่าภาพมันเบลอไปหมดเลยนะคะเนาะเอาเป็นว่าแค่นี้ก็แล้วกันขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศภาพนิ่งน้องหลานๆแข่งกีฬากันบ๊ายบายค่ะ